สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี คือเมื่อกี้ผมกดผิดไปนะเนี่ย เดี๋ยวกดปิด จอมเลยปิดไป อันเนี้ยผมต้องรอสองคลิปอะเนี่ยแล้วผมก็อยู่ระดับ universe อะ งั้นมา ระหว่างรอมาเพิ่มไหลกันก่อนดีกว่า แบบจะได้แบบ โอ้ยไหลเพิ่มมาขึ้นมา ไหลขึ้นมาเร็วไหลขึ้นมา โอ้โหไหลไม่ขึ้นนะ งั้นต่อกันเลยแล้วกัน มา อันนี้มาละ โอ้โห ไหลขึ้นนิดเดียว เห็นไหมคน นิดเดียวจริงๆ นิดแบบนิดเลยอะ โอ้โห มีแค่ผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย มา คน อันนี้เพิ่มไวขึ้นว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ คนอันนี้นิ้วเดียวแล้วเนี่ย อันนี้ผมใช้นิ้วเดียวเนี่ย ผมไม่ได้กดอะไรเลย ผมกดนะเนี่ย ผมกดนิ้วเดียว เฮ้ย ทำได้แล้วเว้ย อันนี้นิ้วเดียวแบบเหมือนเดิมเลย นิ้วเดียวเพิ่มมาโคตรเยอะ อูเซมาโฮ อูเซมาโฮ นี่ไง นี่ไง ทำได้แล้ว โห นี่ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม ขั้น 3 เลยอะ อย่างน้อยก็ได้ขึ้นมานิดนึงแหละ สาม สอง หนึ่ง เอ๊ะ อันนี้ต้องได้เงินโปรตีน เอา ได้โปรตีนเชคมา ขอเงินเยอะๆหน่อย โอ้โห 6,000 ก็เยอะนะ เฮ้ย ได้ตั้ง 78% เลยนี่ สเกมอะไร มาเดี๋ยวผมจะทำให้ไหลเต็มกัน แป๊บนึงขอไปสุ่มอันนี้ก่อน มาสุ่มกันเลย ดูดิผมจะได้อะไร โอ้โห ก็ได้อันซ้ำอะ โอ้อันซ้ำป่ะ ซ้ำว่ะ ใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่ ที่โพสแอคท่ามันมีที่สุ่มด้วยที่โพสแอคท่า ขอตรงนี้อะ ขอท่าดีๆ ขอท่าดีๆ โตมาโตมา เออท่านี้ก็ดีอะเนี่ย ระดับ epic เย่ มาฝึกไหล่กันเลย กินโปรตีน shake กันก่อน แล้วก็มาไล่ งั้นขอคามุยกันแค่นี้ แล้วผมจะฟาร์มแบบนะเพิ่มกล้ามให้แบบเต็มเลยอะทุกคนจะได้ไม่ต้องรอ คามุย แค่นี้แหละ